กลับมาแล้วกับเรา
พอชาม้
เย วันนี้เรากลับมาในหัวข้อช้อปปิ้ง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 
ซึ่งแบบอภิวัตเป็นคนที่ชอบมากเรารู้สึกแบบ enjoy มากกับการช้อปปิ้งถูกไหม ใช่สิวันนี้เรามาในหัวข้อ3วัน
4 แบรนด์
เย่อะไรอ่ะ
ไปทุกวันเลยไปทุกวันซื้อทุกวันเป็นโรคจิตอ่ะ
มันสนุกนะว่ะก็เดินดูอุ้ยบังเอิญจังอ่ะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ยถูกไหม
ขี้เกียจจะบ่นละ
นั่นแหละ
ก็เห็นเขาทำงานเหนื่อยก็อ่ะก็มันก็เป็น saving ที่เขาแบ่งเอาไว้นี่ก็โอเคอ่ะวันนี้เราก็มารีวิวให้ดูนะว่าซื้ออะไรมาบ้าง
อ่ะมาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับเป็นแบรนด์ที่ไม่เคยมีเลยอ่ะไม่เคยเข้าไปเลย
เออ
เอออ๋ออังเคยเข้าไปที่เมืองนอกครั้งหนึ่งนานมากแล้วตอนที่ยังเป็นแบบยังเป็นโอ Celine อยู่อะ
Celine ดิออนป่ะ เรามีภาพมันจริงๆเป็น Celine ดิออนจริงๆเห็นไหมเห็นไหมใช่ไหม
อ่าโอเค อามขอเคลียร์พื้นที่ก่อนให้กับน้อง
<laughs> โชว์เลย
เฮ้ยมันตื่นเต้นมากเว้ยลิงเพราะว่าถุงมันใหญ่มากแต่ตะแดนตะแดน
คือจริงๆเขาไม่มีถุงให้แหละเขาก็เลยต้องให้ถุงนี้มา
ก็มี
เอามาเปิดมาเลย
Celine คู่นี้คือ
<laughs> อ่านไม่ออกใด
Celine Elliott คอลเลกชันของ season Spring 2022 ผู้ชายถูกไหมแล้วก็ลายก็จะเป็น
Spring 22 อ่าฮะ
Hawaii Printed Canvas นะครับ
โมเดลเป็นแบบ flat slip on
เปิดมานี่เราเจอถุง
เปิดมาปุ๊บ มีถุง
ผ้าเฮ้ยมันละมุนแบบละมุนีมากอะ
ละมุนไงวะก็ผ้า
ละมุนีมากพูดเลยข้างใน
โอ้โหเฮ้ยสวย สวยมาก สวยมากน่ารักปะ
น่ารักมากลิงไม่เล่นมุกแบบมุกแป๊กมากอ่ะอันนี้มีอะไรโอ้ยโอ้ยนี่ทำดีๆโยนเข้าโยนของนะฮะฮะ โชว์เลยลิงโชว์
ตาดา
สวยป่ะสวยมากสวยมากสวยมากสวยจริงๆถามเขาว่ามีแบบอะไรที่มันมีไซส์40 41บ้างเนี่ยเขาเลยว่าเอ้ยมีคู่นี้ลองแล้วลองอีกลองแล้วลองเล่าก็ไม่ชอบไม่ชอบจนแบบจนพี่พลอยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดู
ซึ่งพี่มันมองอยู่ด้วยตาเอ้ยพี่ว่ามันน่ารักดีมันแบบมองไกลๆแล้วแบบมีแบบไอ้แบบตรง sunset แดงๆตรงเนี้ยน่ารักดีน่ารักดี
แดงๆใช่ไหม ชอบรองเท้าที่มันเป็นพื้นขาวอ่ะเป็นรองเท้าดำที่พื้นขาวอย่างเงี้ยมันก็จะใส่ง่ายๆ
พี่ว่า แล้ว detail ก็น่ารักดีมีแบบเป็นแบบเป็นลายเหมือนแบบ
ถูกไหม
ลายไม้
ลายไม้นะแล้วก็ข้างๆนี่ไม่รู้เห็นตัวนี้ นี่จ้านางมีแบบว่า ปั๊มลงไป Celine นะ
เออเป็นจางๆลางๆอยู่เพิ่งเห็นเหมือนกัน
แล้วก็ด้านหลังก็มี Celine แล้วจะบอกว่าใส่บ่อยมากคือพอได้มาปุ๊บมันใส่สบายชอบแล้วคู่นี้คือไม่กัด
เออแต่มันใส่ง่ายมันใส่ได้แบบกับยีนกับอะไรก็ได้น่ารักดีรองเท้า
เนาะ ดีอ่ะ
กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีอ่ะ คู่นี้สนนราคาอยู่ที่ 19,500
เอาจริงราคานะ มันเป็น subjective นะ
กลับเลยดีวะ
เอาจริงๆจริงๆบางคนอาจจะมองว่ามันแพงคนอาจจะมองว่ามันถูกนะ เราพูดราคาเป็น information ให้ฟังเนาะเราจะไม่มาบอกว่ามันถูกหรือแพงเพราะมันแล้วแต่คนแล้วแต่คนมองแล้วแต่มุมมองแล้วกัน
ครับเพราะอะไรเพราะรองเท้าที่ดีจะพาเราไปในที่ที่ดีๆ ถูกไหมซึ่งอามเชื่อว่ารองเท้าคู่เนี้ยจะพาอามไปในที่ที่ดี
อ่ะโอเค
ๆมาต่อกัน
อันนี้จบแล้วนะ Celine
น้องไปพัก
ดิออนไปพักแล้วใช่ป่ะ
น้องไปพักเสร็จปุ๊บ คู่ต่อมาอามขอให้เป็นเรื่องราวดีๆของคู่นี้
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรเคยมีมาก่อนป่ะแบรนด์นี้
เคยมีแต่กระเป๋า Loewe อันเนี้ยซื้อเซลล์เพราะมันเป็น Family Sale พอดีอ่ะเปิดมา
จะได้
ก็คือไม่มีของอีกเพราะเอาไปใส่แล้วอีกเหมือนเดิม จะให้เปิดทำไม นี่ไงดูถุงผ้าหน่อยเร็ว น่ารักดี รุ่นนี้รุ่นอะไร ขอดู information หน่อยสิ
รุ่นนี้จะเป็นPolar Sneakers นะครับ
โอเคตาดา
นั่นแหละก็เลยเดินไปแล้วก็เจอเว้ยแล้วก็แบบอ่ะลองหน่อยก็ได้รองเท้าแบบอะไรจะไปปีนเขาเหรอหรือว่าจะยังไงวะคือเชือกมันเป็นแบบอย่างเงี้ยมันน่ารักมากเลยนะเนี่ยพอรูดอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบ
โอ้ นี่
<laughs> ว่าตก
เนี่ยดูทุกคนดูนะทุกคนดูนะนี่คือเบาแบงเบาๆนะ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ
จริงๆแบบ
พอเราวันนี้เรามารีวิวรองเท้าเราไม่ทะเลาะกัน รองเท้าขาวยังไงใส่ได้กับทุกชุดอยู่แล้วแล้วก็
ไม่นึกว่าจะพูดว่ารองเท้าขาวยังไงก็เลอะอยู่แล้ว
รอยนี้คือรอยแรกวันใส่วันแรกเลอะปุ๊บ
คนที่ทำคือ
อภิวัฒน์ธรรม
ใส่ปุ๊บพี่เดินเดินเตะเลยอะ
น่าเกลียดมากอ่ะ
เป็นรองเท้าไม่กี่คู่ที่พี่สามารถใส่ด้วยได้
พี่พอร์ตก็ลองหน่อยซิเหมือนจะแกล้งอาร์มเว้ยว่าแบบอันเนี้ยไหนเธอแบบ
เออพี่ชอบแบบเอาเท้าเท้าพี่ใหญ่กว่านะชอบเอาไปใส่ให้แบบให้เขารู้สึกว่ารองเท้าโดนระเบิดอะไรเงี้ยปรากฏเออใส่ได้ว่ะ อ่ะอย่างวันเนี้ยใส่ชุดเนี้ยพี่ใส่รองเท้าคู่นี้เออมันก็
น่ารักเนาะน่ารักมาก
complement กับ look ใส่ง่ายๆดี
พอมันเป็นรองเท้าที่มันเป็นขาวพื้นดำใช่ป่ะแต่มันมีแถบสีส้มมามันแบบ น่ารักไม่น่าเบื่อเลยอ่ะ
แล้วก็ที่ชอบมากอย่างคือมันใส่สบายเห็นมันเป็น canvas อย่างนี้นะครับแต่ข้างในอ่ะมันเป็นหนังเหมือนแบบหนัง something อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันบุด้วยมันข้างในมันเป็นหนังหมดเลยนะ
จริง เนาะ detail เอาว่าดีอีก
เนี่ย มันเป็นหนังนิ่มๆอยู่ข้างในดีดีดี
เนาะ เนาะ แล้วมา detail อีกอันหนึ่งที่ดีเลยนะคือด้านหลังคนก็จะได้รู้ว่าเราใส่รองเท้า Loewe และถ้าตรงเนี้ยข้างบนนี้มันไม่เห็นนี่ถ้าคนสังเกตข้างล่างนี่เห็นอีก ดีมะดี <laughs> คู่นี้เท่าไหร่คู่นี้ราคาเต็ม 20,000 กว่าบาทเลยนะ ซื้อเซลล์มาก็
8,000
หรอ จำได้หรอ อามบอกงั้นหรอคาดิฟ ใช่แหละเนาะ
คู่ต่อไปอันนี้เป็นของพี่เลย เป็น แบรนด์นี้คู่ที่2ที่มี คู่ที่2
Gucci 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 อันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยใส่แกะวันนี้วันแรก
จริงอันนี้ unbox
เพราะว่าเขาเพิ่งมาส่งที่บ้าน
อ๋อ ประทับใจมากก็คือ
น้องเซลน่ารักมาก
SA ใช่น่ารักมากคือ
เนาะลองเยอะมากลองเป็น10คู่
ไม่ใช่ลองผิวลองทุกคู่คืออาร์มเนี่ยนะตัวนั้นล่ะอันนี้ล่ะลองหมดลองหมด
อาร์มอะเข้าไปเพราะว่าอาร์มอยากได้รองเท้า
เท่าที่เห็นในรูปเลยเห็นไหมคู่หนึ่งมันจะเป็นแบบสีเรียบๆหมดเลยแล้วเป็นแค่ texture ที่ตัวหนัง กับคู่อีกคู่หนึ่งที่ลองอยู่ก็คืออันนี้แหละนะ
อาร์มเข้าไปว่าอาร์มจะซื้อแต่สุดท้ายคนที่ได้ออกมาคืออภิวัตว่ะ
ไม่แต่พี่ก็ไม่มีไซส์เหมือนกันแล้วคือน้อง SA เขาก็ดูแลดีมากเขาบอกเลยว่าไม่มีไซส์ไม่มีปัญหาครับ
อืม
พี่กลับบ้านไปเลยไม่ต้องซื้อเอ้ยไม่ใช่พูดเล่นพี่กลับบ้านไปเลย
อืม
แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาจะส่ง ตามไปให้ที่บ้านในไซส์ที่เราต้องการ
อันนี้เราแกะแล้วนี่
แกะบ้างแกะดูว่าเขาส่งมาถูกอันไหมประมาณนี้จริงเขาก็ผูกเชือกมาสวย
อ๋อ อ๋อลิแกะตอน Messenger ส่งมาใช่ไหม
ใช่จริงๆเขาผูกโบผูกอะไรใดๆมาสวยเนาะ โอเค
ไปโยนทิ้งกันนะ
ก็จะ มีเชือกสำรองให้
อ๋อฮะอันนี้ล่ะ
มี ซองกฐินผ้าป่าเนาะเล็ก
ไม่นี่ทำไมเธอต้องเรียนรู้นะอภิวัต
อันนี้ก็คือ
ว่าการรีวิวแบบ
อันนี้ก็คืออะไรเป็น ที่คั่นหนังสือ
นั่นแหละ
นี่ทำดีๆ
มาถ้ารีวิวใส่พี่คือพี่ก็จะเข้า งานเลย
เปิดดีๆเปิดดีๆเปิดดีๆครับเปิดดีๆเปิดดีๆโอ
โอเค อันนี้เขา
้
ใส่
ยสวยโอ้ยถุงผ้าสวยมากไม่เคยมีถุงผ้าแบบนี้เลยอ่ะ
ถุงผ้ามาเนาะ แต่ถุงผ้าสวย
เออเออเออ
ทริป
เฮ้ยตื่นเต้นปะ
ไม่รู้หรอกนะรุ่นอะไรยังไงแต่ก็มันน่ารักดีก็ดูใส่ได้แบบ
ไหนอาม
ง่ายๆมันก็คือ
มีจ้าเธอ
เป็น sneaker เป็นหนังเนาะ ตามด้วยหนังสีขาวๆครีมครีมแหละ off-white พี่ว่ามันน่ารักดีตรงที่ตัวโลโก้ Gucci อ่ะมันแบบมาไม่เต็มอันว่ะ เหมือนมันแบบ นะเป็นแบบกิมมิค
อ่ะ
น่ารักดี
พี่พอดอะเวลาใส่รองเท้า Gucci แล้วอะมัน complement กับ look เขาดีอะ
พี่ก็จะชอบไปอะไรที่เรียบๆประมาณอย่างนี้เนาะใส่ได้ง่ายๆแล้วข้างล่างก็จะเป็น มีโลโก้อะไรไปตามภาษาตรงนี้รู้สึกมันมีความเป็น
เออ
suede ใช่ไหม มีความเป็นหนัง suede
อ๋อใช่ตรงสีฟ้าฟ้าตรงนี้เนาะเป็น suede
มันก็จะใส่ง่าย
สวยสวยเอามาสวยเอามาสวยแล้วก็ปกติรองเท้าขาวอะถ้ามันมีหยดสีอะไรมานิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบมันก็ดูมีอะไรดีนึกออกปะ
ๆโอเค
เฮ้ยจบไปแล้ว3แบรนด์เพราะฉะนั้นมีอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ
โอ้โห
เฮ้ย เธอ เธอ my first Chanel
แต่ว่าซบไม่ได้ซื้อให้
ซื้อเอง
ก็เป็นความสุขก็คนเรามีความสุขไม่เหมือนกันเราจะไม่จัดความสุขของคนอื่นเนาะ
วันนี้พูดจาดีอ่ะ ชาแนลถุงนี้คือถุงแรกของอาร์มนะครับแล้วก็
มาถือให้
ถ้าใครอยากรู้ว่า Chanel ถุงนี้มีอะไรอยู่ข้างใน อาร์มจะไปเปิดในคลิปหน้า
อ้าวนี่ไม่ให้ดูเหรอ
เดี๋ยวอาร์ม ไม่ได้ให้ดูแค่มาบอกว่าโอเค3วันนี้เราช้อปปิ้งอะไรไปบ้างแค่นั้นเองแล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยจะทำ unbox แยกไปเลย
อ๋อเป็นอ๋อแยก EP ไป
เพราะว่ามันแบบเฮ้ยมันเลิศจริงๆมัน เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
3 วัน 4 แบรนด์แต่มียักษ์ไว้แบรนด์หนึ่งไป EP ถัดไปเนาะถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์
และ subscribe นะครับ
นะ ครับ
กดกระดิ่ง notification แล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ see first หรอ ใช่ปะ
ใช่ see first แล้วก็แคปรูปเอาไปลง Twitter อะไรได้ก็ดีให้แคป
เนาะ
เจอกัน EP หน้า Unboxing
คือเกือบฟาดหน้าอามนะเมื่อกี้ ทำดีๆนะ ทำดีๆนะ ทำดีๆนะอย่าให้ต้องเตือนนะ